สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปหมดสุกูสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้เดินทาง เอาไก่ไปให้น้องชายเที่ยเพิ่นเนาะ ที่ว่าคลิปแล้วแล้วบ่าวอ้วน ก็ได้ไปเบิ่งลาวแล้วเนาะว่า ที่ให้ลาวสร้างคอกไก่อะเนาะ ก็ถือว่าลาวได้สร้าง สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำเอาไก่ ไปให้ ไปให้เพิ่นนั้นเลี้ยงเนาะ ซึ่งว่าไก่ที่นำเอาไปซุนี้ก็คือว่ามีท่านผู้ใหญ่ใจบุญ สองท่านเนาะเพิ่นก็ได้รับได้ให้ ทุน สนับสนุนช่วยเหลือ ซื้อไก่ ไก่ก็จำนวนบ่าวอ้วนได้ซื้อมาก็ แปดตัว สิบกิโล สิบกิโลคิดไล่เป็นเงินก็ หก หกแสนกีบเนาะกิโลหนึ่งหกสิบพันเนาะ ไก่ที่เอามาก็จะอยู่ท้ายรถของบ่าวอ้วนนี่แหละ นี่ ไก่นี่ก็คือไก่ไก่อยู่ในย่างนี่แหละ บ่าวอ้วนก็ได้บรรทุกใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ ไป จากนี้เราก็ สิได้เอาไปนำไปมอบให้กับน้องชายเที่ยเพิ่นเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เราก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ บ้านของน้องชายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำเอาไก่นี่ไปมอบให้เลา เลาก็สิอยู่ ในเรือนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคนี่เดี๋ยวนี้เลาก็ได้อยู่นี่แหละ สบายดีสบายดี
เจ้าเจ้าสบายดีสบายดี
เออตื่นแต่เช้าๆมามื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
คือว่านุ่งเสื้อสั้นนี่บ่หนาวอ่ะ
ธรรมดาเจ้า
ธรรมดา
เจ้า
สบายดีเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีเฮีย
เจ้าสบายดีงามๆบ่วะ
สบายดีเฮีย
แหน่ สบายดีน้อย
สบายดี สบายดีเลย
สบายดีสบายดี
สบายดีเลย
สบายดีเออ
เออ
เอาก็เห็นแต่สี่คน อ๋อ นึงเกียมนุ่งสิ้นจังเนาะ เขาเจ้าสิไปโรงเรียนเด้
อืม
เกียมเกียมสิไปโรงเรียนเนาะ กำลังนุ่งชุดสิไปโรงเรียนเนาะ
ฮดเลยแหละ
ถือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้นำเอาไก่ มามอบให้เลาเลี้ยง ไก่ก็จำนวนแปดตัวไก่น่ะ
ประตู
ก็เป็น แบบไก่ลาดไก่พื้นเมืองเรานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเราจะไปซื้อตามท้องตลาดมันจะเป็นไก่แบบไก่พันธุ์ไก่ซอดไก่หยังน่ะมาเลี้ยงมัน
ฮดกูว่าจะได้เลย
มันจะ บ่ปานใดเนาะเลี้ยงเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ไปไป
เราก็ต้องเอาไก่ลาดไก่พื้นบ้านของเรานี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนี่ยคือ
อืม
อ่าลงเลย
อัน ถามแหน่น้องชาย หลังจากที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญ เขาเจ้าช่วยเหลือ ซื้อไก่มาให้น้องชายเลี้ยง ได้เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นเนี่ยน้องชายก็มีความดีใจอ่ะ
เจ้ามีความดีใจเจ้า
เออ ก็เพราะว่าผ่านมาก็บ่มีไก่เลี้ยงเลยอะ
เจ้า
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็น
ยังกับผ่านเบอร์
น้ำจิตน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เจ้าเจ้า
เห็นได้ถึงความทุกข์ยากแล้วก็ความดุมัน ของน้องเนาะ
เย่
เขาเจ้าสงสารก็เลยช่วยเหลือในเบื้องต้น
มือตัง
หลังจากที่ว่าเขาเจ้า
ชื่อว่า
ได้ แนะนำให้เจ้าเนาะตั้งคอกไก่เนาะ
เจ้า
ตั้งคอกไก่แล้วแล้วก็เขาเจ้าก็
อายุลก
ได้นำเอาเงินนี่เนาะช่วยเหลือซื้อไก่ ซักมาซื้อไก่ ซื้อไก่มาให้น้องชายนี่เลี้ยงเพราะว่าให้ให้มัน เลี้ยงเราเราจะซื้อหลายก็บ่มีเงินเนาะก็ต้อง ซื้อส่ำนี้เพราะว่าให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ จำนวนไก่ที่เอามานี่มันก็มีแปดตัวแล้วก็มีตัว แม่น หกตัวตัวผู้สองตัว มันก็น่าจะพอแล้ว มันก็พอดีแม่นแล้วเนาะ
มาคืออ่ะ
เดี๋ยวนี้
โตมา
ให้ให้น้องชายนี่เอาเอาเอาไก่นี่เข้าไปไว้ในรก
เออเลอะเลอะเลอะบังเลอะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะให้น้องชายนี่เอาไก่นี่ไว้ในรกนี่ก่อนเนาะ น้องชายมี มีมีแซมบ่
ไม่ใช่ มีเมื่อประมาณ
เอามาเฮาจับมาเฮาตัดปีกมันใส่เลย จับออกไปเถอะตัวเถอะตัว
เมื่อไม่ใช่เมื่อเมื่อบัดยิ้มเมื่อดิ้นยิ้มเนี่ยมาท่อน
เดี๋ยวนี้เฮาก็ก่อนเฮาสิเอาไก่เข้ารกเนาะเพราะว่าเฮาอยากให้มันจื้อตามความเชื่อถือเนาะมาแต่โดนเนาะ หลังจากที่เฮาย้ายบ่อนหั้นมาบ่อนนี้เนาะเฮาจะ เฮาจะเปลี่ยนเอาใส่รกใหม่เนาะเฮาก็จะได้ตัด เฮาจับไปทีละตัวเฮาจะตัดปีกตัดปีกมันวางไว้ เฮาตัดปีกมันวางไว้แล้วแล้วเฮาก็จะได้ขังไว้ในนี่แหละ ขังไว้ในนี่ประมาณห้าหกมื้อหรือว่าเป็นสิบมื้อเนาะ เพราะว่าเฮาจะใจมันลึงเคยกับบ้านหลังนี้เฮายังสิปล่อยออกได้เนาะ
มีแชมเขายืมไปมา มันตัดก็ได้เด้
นี่ก็หาสิให้น้องชายเพิ่นนั่นเอาออกทีละตัวทีละตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้ลาวนั่นตัดปีกก่อน
โอ้ยเข้มคนเรื่องอ่ะ
ตัดปีกตัดปีก
Như bé làm bố không lên cây đấy mà.
จับถนัดผู้หนึงจับถนัดเออ ให้น้องชายนี่จับไก่ ตัดปีกไก่ออกทีละตัวก่อน
โอ้เฮียมีเข้ม เข้มอีกไม่ถึงมันเลย
Tư một vé nó tư.
อืม เออเอาเอาผ้ามาตัดก็ได้น้อย เอาผ้ามาตัดตอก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  เดี๋ยวมีมีแซมบ่เข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยเดี๋ยวนี้สิเอาผ้ามาตัดเอาเนาะตัดตัดปลายปีกมันซื่อๆ
เลยเลย
Lahir dia beli ada ke Ya u ni ye
เออ
จับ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 
Cô tùng.
นี่น้องชายมันจะตัดปีก
Ôi.
เออ ตัดเออ ไปลัดไปเด้อมันออกมาเด้อน้อยเอามือลัดไปเด้อ จับตีนจับตีน
Sắp đặt rồi ba cửa này biết gì.
อืมเราจะตัดตัดออกแบบนี้เนาะ
Oke, tahu.
ให้มันจื้อลกแล้วก็ต่างเฮาแบบเฮาหมายเลยเนาะไก่ไก่เอามาหมายเนาะ ตัด ตัดสองเบื้องแม่
Kita terbang pelapi.
จับ จับเชือกจับเชือก
ตัดเราจะได้ตัดเบิดทุกตัวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
Không ôm mà chứ mà mai cái rồi.
นี่เลย
Barba. คุณพี่ ยังจะตัดเขาโอเองคือจะพูดมันตกคือ
จับ
ตัด
มือในเป็นเรื่อง
ตัดมัน
จับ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 
จงตัดมันก็เอ็ดยง
ตัดตัดส่วนปลายมันหน่อยหนึงก็ได้ อืมนี่ตัวผู้นี่นะ ตัวผู้ใหญ่
เนี่ยยงตัดเอ็ดยง
โอเค
อันนี้ฝึกวางไหม
โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เอาไก่ นี่ปล่อยในรกลาวไปเทียมห้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะได้ เอา กระดาษหรือว่ามันแก๊สเนาะเราอัดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเรายังบ่ได้สาน กระดาษ ที่ว่าจะอัดประตูเนาะเราจะได้เอาไม้คัดไว้ก่อนเนาะ แน่น้องชายเดี๋ยวนี้เอาข้าวมาหว่านให้เขาเจ้ากินอยู่ในนี่ โอเคเนาะแม่พี่น้องเนาะนี้เราก็ได้นำไก่เนี่ยเข้าไปในรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้น้องชายเพิ่นก็กำลังเยี่ยมเบิ่งเนาะเยี่ยมเบิ่งไก่เนาะ เป็นจั่งใดน้องชาย
เจ้าเจ้า
นับ ไก่จักตัว
แปดตัวเจ้า
แปดตัว
เจ้า
อ๋อตัวผู้จักตัวแล้ว
ผู้ซอง
ผู้สอง
เจ้า
ตัวนางเนาะ
หกเด้
ตัวนางหกเออดีใจที่สุดเนาะเดี๋ยวนี้ได้ไก่มาเลี้ยงเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้า
อืม
คือเรียกกูบ้านเบื่อ
อืม
คือ
เลี้ยงให้มันหลายๆแล้วก็แทงแหละแทงขากินแหละ
คือกูกูบ้านตัวรถเนาะ
อืมอาจจะได้มาเบิ่งตลอดได้
นั่นแหละนั่น
ไก่นี่น่ะหลังจากที่ว่าเขาเจ้าเอามาให้มาให้เลี้ยงเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วอ้ายก็สิได้มาถ่ายตลอดมาเบิ่งตลอดแหละว่ามันเป็นแนวใดน่ะเนาะ
ไปส่งปัดเถอะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มัน ที่ออกแม่เพลูกหลายส่ำใดน่ะเนาะ
เจ้าเจ้า
ยังกลับไปส่งปัด
ถือว่าแม่นดีใจที่สุดเนาะน้องชายเนาะ
อืม เจ้าเจ้า
อืมนี่ก็เป็นทุนผู้ใหญ่ใจดีก็คือแม่ฮักของอ้ายแหละอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พู้น
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
อยากแล้วนี่ก็อยากให้น้องชายอวยพรให้เพิ่นแหน่ที่ว่าเพิ่นนำเงินนั้นมาซื้อไก่ให้น้องชายเลี้ยงนะ
เจ้า
อวยพรให้เพิ่น
เจ้ามีคำอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจบุญเจ้ามีคำอวยพรให้เพิ่น <coughs> มี <coughs> เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นให้ร่ำให้รวยแล้วก็ <coughs> ให้เพิ่นน่ะให้มั่งให้มีอ่าขอขอบใจ
เจ้า
เจ้า
นั่นเนาะน้องชายเพิ่นก็ดีใจแรงเนาะแล้วก็ที่ว่าได้ไก่มาเลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวน้องชายอันว่าดินตัว
เจ้า
ยาย
ตัวนี้ทางแล้วแหละ
ยาย
ก็ยังอยู่สักหน่อยหนึ่งเจ้าเจ้า
ยัง อ๋อยังยังหน่อยหนึ่งเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วไม้ไม้ที่ว่าจะล้อมรั้วน้องชายก็ได้ตัดหมดแล้ว
เดี๋ยวน้ำ
ยังยังไม่ได้ตัดเทื่อแต่ว่า
ยังบ่ได้ตัดเทื่อ
เดี๋ยวอ้วงจุดน้ำ
เจ้าเจ้าอืม ว่าจะไปตีผ้ามื้อนี้บางเทื่อมื้ออื่นจะซอกไม้เข็ดหม้อ
อืม
ทางเนาะ
นี่คือนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแนะนำให้อ้ายมาเนาะว่าอยากให้น้องชายนี่ซอกหมู่ผู้หนึ่งไปตัดไม้นำเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
คันคันไปตัดนี่เขาจะไล่แนวใด
บางเทื่อก็
เขาจะไล่เป็นรางวัลน่ะ
คันไล่รางวัลบางเทื่อเขาก็เฮ็ดจั่งนั้นจะไล่เป็นเล่ม
เขาไล่เป็นเล่ม
เจ้าเจ้าบางเทื่อเล่มเขาบางเทื่อเขาตัดปะปะก็หมูก็ยังเมื่อวานนี้ไปกวดทางพี่ยังตัดไม้สองลำนี่มา
อืม
เขาว่าบ่มันไกลโพด
เออ
ก็จ้างจ้างบ่อนที่ว่าบ่อนเป็นพี่น้องเราอะนะจ้างให้เขา
แม่ใจอยากเลย
เจ้าเจ้า
ไปช่วยตัดซื่อๆจ้างเป็นรางวัลรางวัลเท่าใดรางวัลต่างต่างช่วยกัน
เจ้าเจ้า เอ๊ะรางวัลก็เขาไล่แต่มื้อห้าสิบอันเด้มัน
ว้าเต้าลูกยา
มื้อห้าสิบ
เจ้าเจ้า
อืม
เดี๋ยว
มื้อห้าสิบก็เอาเอาผู้หนึ่งก็ได้ไปตัดนำน้องน่ะ
เราไม่เกี่ยงกินเด็กเรา
เจ้า
ตัดประมาณสองมื้อนี่
อายุ
เจ้าเจ้าเจ้า
คน
คันว่ามื้อมื้อห้าสิบก็เอาเขาเจ้าไปนำเด้อผู้หนึ่งเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพราะว่าคันบ่ให้เขาเจ้าไปตัดนำก็สิเอาน่ะเมียน้องไปตัดนำก็มันมีภาระอยู่เรือนแหน่ลูกน้อยหลายแหน่นะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็เลยผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เลยแนะนำให้อ้ายมาบอกให้น้องชายนี่ซอกหมู่ผู้หนึ่งให้ไปตัด
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปตัดหลายๆเท่าใดแฮ่งดีแหละ
เจนจนมาแฮมมา
นี่ไปตัดแล้วหลังจากที่ว่าไปตัดตัดแล้วก็แบกลงมาทางทางอันบ่อนที่ว่ารถรถไถนาเราจะไปฮอดเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
รถไถนาไปฮอดบ่อนนั้นแล้วก็เราสิได้เอารถไถนาไปตางเอา
เจ้าเจ้าเจ้า
คันถ้าว่าตัดตัดแล้วแล้วก็ไปบอกอ้ายอ้ายก็สิคันว่าถ้าว่าอ้ายรถรถของอ้ายทันก็อ้ายสิเอารถอ้ายมาตาง
เจ้าเจ้า
คันอ้ายบ่ทันอ้ายก็สิซอกคนมาจ้างตางให้
เจ้าเจ้า
นะมาแล้วก็สิให้ให้มาล้อมรั้วเด้
เจ้าเจ้าเจ้า
มาล้อมรั้วแล้วก็มาทางหลังจากที่ว่าเจ้าทางแล้วก็ล้อมรั้วล้อมรั้วแล้วแล้วก็เฮานี่สิจ้างรถมาไถไถให้น้องชายนี่ปลูกปลูกข้าวปลูกสาลีปลูกมันปลูกหยังน่ะไว้กิน
เจ้าเจ้า
เฮาต้องได้ล้อมก่อนทางอนามัยล้อมละเอียดก่อนเฮายังสิได้เอาน่ะจ้างรถไถมาไถให้น้องชาย
เจ้าเจ้า
แล้วอันน่ะข้าวที่ว่าอ้ายเอามาให้สุดแล้วนี่ยังติ
ก็หมดเมื่อวานนี่แหละเจ้า
หมดแล้ว
เจ้า
โอ้หมดแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
คือว่ายังฮู้อันอ้ายเอามาให้สุดแล้วเนาะร้อยกิโลเนาะ
เจ้าเจ้า
คือว่ามันหมดเมื่อวานนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วมื้อนี้ก็ยังมีอยู่ติข้าวจะกิน
เออไม่ได้เขานึ่งซ้ำมื้อเช้านี่
ซำมื้อเช้านี่อ๋อมันก็หลายคนแน่เนาะ
เจ้าเจ้า
อืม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 เดี๋ยวนี้อ่าอ้ายก็ได้เอามักมักแตงกันมามาให้จะนำให้น้องๆกินเนาะก็แม่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหละแนะนำให้อ้ายเอามามักแตงก็
เจ้าเจ้า
แนะนำให้อ้ายนี่ซื้อมาให้แตง
เอาเอานบนบนั่นเลย
ขอบใจ
มักแตงเด้อให้
โอ้โหนี่จะให้ได้
ไปจะเอาก่อน
ใจ
เอา
ยกตาขอบใจขอบใจ
ให้ขอบใจอ่าน้อยหนึ่งสองอันนี้
โอ้ตอนนี้โอ้กวางเลยโอ้ตอนนี้คงเลย
ไปจะเอาอันนี้เอ๊ะมาทางนี้
ขอบใจ
เออขอบใจขอบใจแห้งๆเลยเอา
ขอบใจ
เออเนี่ยก็จะได้นำเอาไปให้น้อง ยิงอะเนาะเป็นเมียของน้องชายเที่ยเพิ่นเนาะเอาไว้เอาไว้เฮ็ดกินกับข้าวเนาะบ่าวอ้วนก็ได้ยายให้ลูกลาวหมดแล้วแหละเอามาแตงเอาเอาเอาไว้
นี่
อืม
เนี่ยจะจะไป
ยังยังบ่ได้ยังบ่ได้อ่ะ อืมเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังกินนี่น่ะเฮ็ดหยังกิน
แกงเห็ดนี่
แกงเห็ด
เออ
โอ้เห็ดเนาะ
อืมทางอยู่หันเก็บอยู่หัน
ทางทางทางดินอยู่นี่เก็บอยู่นี่เลย
เออเก็บอยู่
นี่เนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องอันนี้คือว่ามันเห็ด
เออ
ไปเฮ็ดออกแบบธรรมชาติออกอยู่ขอนไม้แหละพ่อแม่พี่น้องขอนไม้ที่ว่ามันโดกดอกฝนตกใส่นี่น้ำชุ่มชื้นมันจะออกมาเนาะเห็ดตัวนี้เนาะ
อืม
ก็แซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้องคันเฮาต้มกินอันนี้ลาวก็กำลัง
น้องก็สิลักบ้าน
ต้มเห็ดให้กินแหละพ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอเค อันนี้ก็คือนี่ลาวทางก็ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ทางนะทางก็ใกล้สิแล้วยังน้อยเดียวยังแต่น้อยเดียวถ้าคาดว่ามื้อนี้เราทางก็คือสิแล้วแล้วแหละยังน้อยเดียวถ้าเราทางแล้วแล้วเราก็จะวางไว้ห้าหกมื้อมันตายเราก็จะจุดเนาะนี่แล้วน้องชายเด้อเดี๋ยวนี้อ้ายก็สิได้ขอลากลับก่อน
เจ้า
เพราะอ้ายก็ยังสิไปหลายบ่อนอีก
เจ้าเจ้าโชคดีโชคดี
นะ อ้ายก็ยังสิไปหลายบ่อนอีกเพราะว่ามื้อนี้ก็ผู้ใหญ่ใจบุญมันก็ได้แนะนำอ้ายนี่แหละเอาไก่ไม้
เยอะ
เพราะว่าก็ย้านว่าโดนหลายก็ย้านนะนะน้องสิเว้าว่าอ่าทางอ้ายนี่ตัวน้องเฮ็ดโคก้อยบ่ซื้อไก่มาให้เลี้ยงอะนะอ้ายก็เลยเร่งเร่งรัดเอาไม้น้องก่อนมื้อนี้น่ะเนาะตื่นแต่เช้าๆอ้ายก็เร่งรัดไม้น้องก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
นะ
เจ้าเจ้า
อ้ายก็สิพาไปมีเวียกไปบ่อนอื่นเด้มื้อนี้น่ะ
เจ้า
หลายบ่อนอ้ายสิไปน่ะอ้ายเข้ามาหาน้องก่อนนี่อ้ายก็สิได้มาครอบน้องแล้วอ้ายก็อ้ายก็สิได้ขอลากลับก่อนเด้อน้องน้องชายเด้อให้รักษาได้ไกลน่ะ
เจ้าเจ้า
คันถ้าว่าทางที่ดีนะคันน้องมีเวลาทันนะอยากให้น้องนี่ตัดไม้มาล้อมรั้วว่าเฮ็ดจะเฮ็ดสูงเฮ็ดรั้วคั่นเอาลกไก่ต่างหากนี่นี่คันถ้าว่าทันเด้
เจ้าเจ้าเจ้า
เพราะว่าเราจะปล่อยแบบนี้มันบ่ได้เฮาเฮาย้านย้านโจรย้านหยังนะ
เจ้าเจ้า
คันเฮาล้อมอยู่นอกมันตืมชั้นหนึงนี่ก็พอไคหนิดนึงเนาะ
เจ้าเจ้า
ก็คืออ้ายว่าแหละต้องซอกซอกหมูผู้หนึงไปตัดน้ำน้องน่ะไม้น่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ตัดแล้วแล้วก็ไปบอกอ้ายอ้ายจะเอารถขึ้นมาตาง
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วหน้านานได้แล้วอะ
นั่นมันคงเท่านั้นเด้มันคันว่ามีรถแต่มันเฮ็ดของมันนั่นเด้
ของผู้เฒ่า
เจ้าเจ้า
แต่ละปีเขาเจ้าก็เฮ็ดอะนาน
แต่ละปีของเท่ามันเฮ็ดแต่ละปี
เฮ็ดได้จักเป่าน่ะได้หลายอะ
มันก็ว่าเข้าเท่าใด เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดเป้าอะหกเจ็ดเออมา
ว่าแล้วรายได้มันเด้
ได้ได้มันมันก็ว่า ได้มัน
ได้ประมาณเท่าใดฮอดร้อยเป่าอะ
แล้วก็ลืมทำมันมัน
เออ
เขาก็
นี่นี่อันเฮ็ดให้เขาเจ้าจะให้เช่าอ่ะหรือว่าเฮ็ดแนวใด
เออก็จะให้เช่าหั่นแหละ
เช่าราคาเท่าใดเช่าอะ
เขาก็ยังบ่ถามราคามันว่า
เออ ถามเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ถามแล้วมื้อหน้าอ้ายสิเข้ามาหา
เจ้าเจ้า
ราคาเท่าใดแล้วก็บอกอ้าย
เป็นเยอะมาก
อ้ายอ้ายก็สิได้พัวพันไปหาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เจ้า
ที่ว่าจะเช่านาให้น้องเฮ็ดนั้น
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็เอาราคาก็เอาถามราคาที่ว่าเหมาะสมมันบ่แม่นว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยแล้วสิเว้าราคาแพงๆหลายเขาเจ้าก็ช่วยบ่ได้เนาะเพราะว่าคันมันเกินราคาหลายเขาสิช่วยบ่ได้เนาะ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ก็นั่นแหละอ้ายขอกลับไปก่อนไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นตืม
เจ้าเจ้า
อ่าโชคดีน้องชายโชคดีน้องชายให้รักษาเด้อไก่เด้อ
โชคดีโชคดี
กลับก่อนน้อยกลับก่อน
ได้แล้ว
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้นำเอาไก่มาให้น้องชายเพิ่นเนาะน้องชายเพิ่นก็มีความดีใจที่สุดเนาะที่ว่าเพิ่นนั้นได้ไก่มาเลี้ยงเนาะเพิ่นก็บ่นึกบ่ฝันได้ว่าตัวเองเนี่ยสิมาสิได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเบิ่งแยงครอบครัวของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ดีใจหลายเนาะก็คือที่เราเห็นนำกันน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาก็เป็นคนดุมันอยู่เนาะ เราได้บอกให้น้องชายนี่สร้างคอกไก่เลาก็ได้สร้างสำเร็จเนาะสร้างสำเร็จแล้วเราก็ได้เอาไก่มามอบก็คือที่เราเห็นเนาะเนาะพ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าไก่ที่ว่านำเอามาให้นาน้องชายซุนี้เนาะก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจบุญสองท่านเนาะอยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นได้รับชมคลิปของบ่าวอ้วนได้ถ่ายไปก่อนเนาะเพิ่นเมตตาสงสารก็เลยแนะนำให้บ่าวอ้วนนี่ให้มาหาเพิ่นให้สร้างคอกไก่สร้างคอกไก่แล้วแล้วเราก็เพิ่นก็ได้นำเอาเงินนั้นฝากมาให้บ่าวอ้วนนี่ซื้อไก่เนาะซื้อไก่บ่าวอ้วนก็ได้ซื้อมาให้น้องชายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวอ้วนก็บ่มีหยังหลายก็สิขออวยพรชัยให้กับผู้ใหญ่ใจบุญสองท่านเนาะตอนนี้มื้อหน้าจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นหน้าที่เวียกงานขอให้เจริญก้าวหน้าขึ้นยิ่งๆเลยเนาะสาธุ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใด เราก็คอยติดตามไปรับชมไปนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวอ้วนคือเก่าแหละพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อ ให้กำลังใจบ่าวอ้วนเฮ็ดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาไปก่อนเนาะ ขอขอบใจ